เที่ยวตลาดครับผม ตลาดบ้านผมเอง กำลังครอบครัวมาซื้อทุเรียนครับผม เป็นตลาดปลาหน่อไม้
เน้นเนื้อไม่เน้นทรง
เป็นคนที่มักทุเรียนอยู่แต่บ่มักกิน กินแฮงจนวิ่งเลยเนาะ
ถ้าบ่มักกินแฮง สำหรับไม่ชอบกินแรงต้องลูก แม่น มันแกะให้เบิ่งเนี่ย ว่าสิเอา เอา เอา เทื่ออีก มันคืองาม เฮ้ย เนื้อสวยนะ เนื้อสวย เนื้อสวย เอามือออก มือขาดได้ เอามา ลูกนี้บอก เอา ไอ้เหรอ ซ้ำกัน
นี่ 60 บาทก็ได้หลายกว่าทุเรียน
มันแซ่บคนละอย่าง 180 จ้า
โอ้ย รถโลด
เห็นอยู่ไกลๆ มันก็โบกมือได้ โบกมือเรียกเลยคือว่า
นี่ก็สวยนะ
เฮงปอเฮงสวยเด้อ
นั่นๆ ไปหาแม่ใหญ่ ให้พ่อแม่ใหญ่เอิ้น